มีดเก่าปลายหักแบบนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ อาจมีประโยชน์ได้ มีดเก่าๆเหลือแต่คม แต่ปลายใช้ไม่ได้แล้วครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ มีแนวทางดีๆครับ ในการแก้ปัญหานะครับ มีดเก่าแบบนี้นะครับ ปลายหักเราแก้ปัญหาได้และใช้ต่อได้อีกยาวนานเลยครับ มีดก็คมด้วยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมมีแนวทางดีๆครับ ถ้ามีดแบบนี้นะครับ ปลายหัก เหลือแต่คมแบบนี้ครับ เรายังใช้ต่อได้นะครับ โดยการทำปลายขึ้นมาใหม่นะครับทำแบบนี้แก้ปัญหาได้แน่นอนเลย การแก้ปัญหามีดเก่าๆปลายหักใช้ไม่ได้ ที่บ้านของท่านมีปูนไหมครับ พื้นปูนแบบนี้แก้ปัญหามีดที่ปลายหักได้นะครับ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับ เราจะขูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าปลายของมีดตรงนี้นะครับ จะแหลม เรามาดูกันครับ เห็นไหมครับ ปลายของมีดเริ่มแหลมขึ้นแล้วครับ เราก็ขูดไปเรื่อยๆครับ เรามาดูกันอีกที เห็นไหมครับ ปลายของมีดนะครับ แหลมขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ ปลายมีดจะแหลมเลยครับ เมื่อเรานำมีดมาถูกับปูนได้สักพัก เรามาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ ปลายมีดของเราแหลมและเริ่มใช้ได้แล้ว เดี๋ยวตามไปดูวิธีการทำคมมีดตรงนี้นะครับ ให้คมได้แบบง่ายๆ ตามมาดูกันเลยครับ เมื่อเราลับมีดจนปลายแหลมแล้ว แต่คมของมีดตรงนี้ไม่คมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปอกมะม่วงให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ปอกมะม่วงยังไม่เข้านะครับ เพราะว่าคมของมีดตรงนี้ไม่คมนะครับ เรามีวิธีการลับแบบง่ายๆ โดยการใช้แท่นไม้หนึ่งอันนะครับ และวางมีดไว้แบบนี้นะครับ และเรามาใช้ตัวนี้เลยครับ เป็นหินลับมีดนะครับ เราจะไม่นำมีดไปถูที่หินลับมีดแบบนี้นะครับ มีดจะคมยาก แต่ถ้าเราใช้หินลับมีดนะครับ ไปถูที่มีด มีดจะคมเร็วมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมจะทำให้ดู และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ ถ้ามีดหรือว่าปลายมีดที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ เป็นมีดทำครัวนะครับ ปลายหัก เราทำวิธีนี้ได้เลยครับ อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ เราอย่าเพิ่งไปทิ้งมีดนะครับ มีดของเราจะกลับมาใช้ได้อีกยาวนานเลยครับ ถูไปเลยครับ แล้วกลับอีกข้างหนึ่งครับ ประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ มีดที่ไม่คมนะครับจะกลับมาคมได้ด้วยวิธีนี้กันเลยครับ แล้วลองใช้นิ้วของเราจับดูครับ นี่ครับเริ่มคมแล้ว ถูต่อไปอีกแป๊บหนึ่งครับ กลับอีกข้างหนึ่งครับ แล้วลองใช้นิ้วของเราลูบดูครับตอนนี้มีดคมแล้วครับเดี๋ยวผมจะปอกมะม่วงลูกเมื่อกี้ให้ดูนะครับว่ามีดคมแล้วครับ เห็นไหมครับ ปอกมะม่วงเข้าแล้วครับเห็นไหมครับนี่ครับแสดงว่าวิธีการแก้ปัญหานะครับปลายมีดที่หักนะครับโดยการทำอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับและวิธีการลับมีดที่ไม่คมนะครับโดยการใช้หินลับมีดมาถูตรงนี้นะครับหรือว่าถูที่คมมีดนะครับมีดก็คมแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ในการแก้ปัญหานะครับปลายมีดหักทำแบบผมเลยครับแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนมีดจะใช้ได้อีกยาวนานเลยครับนี่ครับ คมด้วยครับ